ที่ นะคะการตัดสินใจของคุณตอนนี้คุณคิดอยู่ว่าถ้าเกิดมันวุ่นวายหรือปัญหามันยังไม่จบหรือว่าปัญหามันมากมายลุกลามเนี่ย คุณอาจจะต้องตัดสินใจที่จะมองไปข้างหน้า move on go on อะไรพวกนี้นะคะเพราะไพ่ The World ขึ้นมา ไพ่ปิดจบที่สวยงามมากเดี๋ยวนะ เนี่ย The World เห็นไหม ประมาณนี้นะคะมาดูกันว่า เห็นไหม9เหรียญแล้วการตัดสินใจของคุณคุณก็จะไปหาความสุขให้กับตัวเองคุณจะไปหาความร่ำรวยคุณจะไปหาความมั่นคง นะเพราะคุณเป็นคนที่รักตัวเองอยู่แล้วคุณไม่ได้หมายว่า ถ้าเกิดชาตินี้ฉันจะไม่ได้ผู้ชายคนนี้แล้วจะทำให้ ตายนะคะโดยแดดิ้นอยู่ตรงนั้นไม่นะคะเพราะว่าคุณมีหลายสิ่งหลายอย่าง ในความฝันคุณเป็นคนที่มีไอเดียเป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่แบบมีจินตนาการสร้างสรรค์เป็นอาจจะเก่งด้านหัว create ไอเดียต่างๆก็ได้นะ และเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา คุณไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามันจะเจออะไรแต่คุณคิดไว้แล้วว่าคุณเป็นคนคิดแบบนี้ว่าถ้าปัจจุบันมันไม่ดี การไปข้างหน้ามันย่อมจะดีกว่าปัจจุบันแน่นอนคุณอาจจะมีความคิดแบบนี้ว่าการอยู่กับที่ที่เดิมแล้วมันทำให้มีปัญหาเยอะมีปัญหามากและปัญหานั้นไม่เคยได้รับการแก้ไขเลยไม่ว่าจากบุคคลใดก็ตาม นะคะและคุณรู้สึกว่า มองแล้วมันไม่เห็นอนาคตคุณก็จะเลือกที่จะเลือกตัวเองแล้วก็เลือกไปเดินไปคนเดียว แล้วก็มองไปข้างหน้าเพียงลำพังได้นะคะคุณเป็นคนใจ แบบ แน่วแน่ นะ อ่ะ มาดูว่าราศีอะไรธาตุอะไรที่มีความคนของคุณอะนะคะเขาอยู่ในราศีอะไรธาตุอะไรได้บ้างนะคะ ราศีกุมนะคะ Aquarius นะ ราศี Capricorn ราศีมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุม เจมินายราศีเมถุนนะคะ โอเค ให้ดู Aquarius นะคะ Aquarius ธาตุราศีกุม Capricorn ราศีมังกรนะคะ แอร์ธาตุลมนะคะ เจมินายนะคะเมถุนนะเจมินาย เจมินายเมถุน อ่ะคราวนี้มาดูกันว่า Angel นะคะนางฟ้าจะแนะนำอะไรคุณ นะสำหรับคนที่เลือก กองที่หนึ่ง นางฟ้าอยากแนะนำอะไรคุณ ให้คุณทำยังไง นี่ไง separation ช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะห่างเหินกัน หรืออาจจะไม่ได้ติดต่อพูดคุยสื่อสารอะไรกันเลยนะคะ หรืออาจจะห่างกันมานานแล้ว หรือว่า เพิ่งจะจบ เพิ่งจะห่างความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะ มันทำให้แบบ เรื่องราวนี้มันทำให้คุณกับเขาห่างกันไปอีก หรือถ้าปัญหามันเยอะไพ่แนะนำให้คุณห่างออกมา Pay attention to the red flag นะคะ ก็คือให้คุณฟังสัญญาณนะคะ สัญญาณเตือนอาจจะเป็นทรายอะไรบางอย่างจากเหตุการณ์นี้นะคะ หรือการกระทำของเขา หรือคำพูดของเขา หรือ การ action ของเขา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณพอจะจับสัญญาณได้นะคะ ให้เชื่อ sense ตัวเองนะคะ มันจะมีทรายอะไรบางอย่างมาบอกคุณว่าคุณควรจะทำยังไง คุณควรจะเดินหน้าหรือคุณควรจะถอยดี แต่ไพ่เหมือนกับว่าคุณลองห่างออกมาจากความสัมพันธ์นี้ดูซิ เพื่อเช็คจิตเช็คใจเรา หรือว่าคุณอาจจะ ห่างกันมาแล้วด้วย แล้วก็มาดูไพ่นะคะว่า เขาจะตามเราไหม เขาจะอะไรไหมนะคะ You deserve love คุณเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็สมควรที่จะได้ความรักนะ ต่อให้คนคนนี้นะคะ เดินออกจากชีวิตคุณไป เพราะว่า เหตุปัจจัยที่คุณแม่ไม่ปลื้มหรืออะไรก็แล้วแต่ อนาคตคุณจะเจอคนใหม่นะคะ คนใหม่ที่ คุณสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีกว่านี้นะเขา <coughs> คนของคุณน่ะ <coughs> ในอนาคตอาจจะเป็นคนที่ทีทคุณดีกว่านี้ แล้วก็เข้าอกเข้าใจคุณมากกว่านี้ แล้วก็ปกป้องคุณมากกว่านี้ นะ ตอนนี้ คนคนนี้ เท่าที่พี่ออม ได้จากไพ่นะ มีความรู้สึกว่าคนคนนี้ยัง จริงอยู่ที่เขาพยายามจะ take action เข้าหาคุณ แต่คนคนนี้เป็นคนที่ อาจจะเป็น ได้ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขา อาจจะเชื่อฟังผู้ใหญ่อะเนาะพอผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะต้องทำตาม เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะมันเลยทำให้เขายังต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของผู้ใหญ่อยู่นะคะ ก็เป็นไปได้ ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ ก็พักนะ ถ้าเกิดคิดว่าไม่ไหวก็ต้องพอนะคะ คนเรามีแค่นี้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ ถ้ามันไปต่อกันไม่ได้ก็ต้องหยุด ก็ต้อง move ต้อง go on อะไรเงี้ยนะคะ โอเคค่ะปะเราไปต่อกันที่กองที่2กันบ้างนะคะ 4 3